คดีวุฒิปลอมสวหมอเกศไม่ใช่เรื่องธรรมดา โทษถึงคุก สิบ ปี ตัดสิทธิ์ ยี่สิบ ปี เอาละครับ วันนี้เรามีเรื่องร้อนๆที่หลายคนอาจจะกำลังจับตามองกันอยู่เลยนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับสวท่านหนึ่งที่ตอนนี้กำลังเป็นประเด็นใหญ่โตทีเดียว เป็นเรื่องที่สังคมให้ความสนใจอย่างมากครับ
ใช่เลยค่ะ เพราะเท่าที่ติดตามข่าวมาดูเหมือนเรื่องนี้จะไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลย มีผลทางกฎหมายอะไรที่ตามมาอีกเยอะเลยใช่ไหมคะ ที่สำคัญคือเกี่ยวข้องกับคุณสมบัติของผู้ที่ได้รับเลือกมาเป็นผู้แทนของเราด้วย
ถูกต้องเลยครับ เรื่องนี้เป็นกรณีของแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัย หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อสวหมอเกศนะครับ เรื่องมันเริ่มขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง คุณภัทรพงศ์สุภักษรหรือทนายอั๋นบุรีรัมย์ท่านเดินทางไปที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือกกตเพื่อเปิดเผยถึงมติคำวินิจฉัยสำคัญเลยครับ เป็นมติที่หลายคนรอคอยและจับตาดู
อ๋อ ทนายอั๋นบุรีรัมย์ที่เป็นคนยื่นเรื่องร้องเรียนนี่เองสินะคะ แสดงว่าเป็นผู้ที่ติดตามเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นแล้ว แล้วทางกกตเขาตัดสินใจยังไงบ้างคะ ในประเด็นที่คุณทนายเขาร้องเรียนไป
คือทนายอั๋นเนี่ยเขาเปิดเผยว่าเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ เขาได้รับมติคำวินิจฉัยจากกกตในคดีที่เขาร้องขอให้ตรวจสอบคุณสมบัติของแพทย์หญิงเกศกมลเรื่องวุฒิการศึกษา ซึ่งทางกกตมองว่าเข้าข่ายเป็นการหลอกลวงในการลงสมัครเข้ารับการคัดเลือกเป็นสวครับ ฟังดูแล้วเป็นประเด็นที่ค่อนข้างแรงเลยทีเดียว
เข้าข่ายหลอกลวงเลยเหรอคะ ฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่กระทบกับความน่าเชื่อถือของผู้ดำรงตำแหน่งมากๆเลย แล้วกกตเขามีมติออกมายังไงบ้างคะ ที่ว่าเป็นการหลอกลวงนี่มันส่งผลทางกฎหมายยังไงบ้างคะ
มติของกกตเนี่ยชัดเจนมากครับ คือให้ดำเนินคดีกับแพทย์หญิงเกศกมลในความผิดตามกฎหมายเลือกตั้ง และที่สำคัญคือเป็นคดีอาญาด้วยนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของกฎระเบียบการเลือกตั้งอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายอาญาเลยทีเดียว
คดีอาญาเลยเหรอคะ ฟังดูแล้วน่าตกใจมาก แล้วข้อหาคืออะไรคะที่แบบทำให้ถึงกับเป็นคดีอาญาได้คะ
ข้อหาหลักๆเลยนะครับ คือกรณีใช้คำว่าศาสตราจารย์ครับซึ่งเรื่องนี้มีอัตราโทษไม่ธรรมดาเลยนะ จำคุกสูงสุดถึง สิบ ปี และยังมีการตัดสิทธิ์เลือกตั้งเป็นเวลาถึง ยี่สิบ ปีเลยทีเดียวครับ นี่คือบทลงโทษที่กกตมีมติออกมา
โห โทษหนักขนาดนี้เลยเหรอคะ แค่คำว่าศาสตราจารย์เนี่ยนะ ฟังดูแล้วก็หนักหนาสาหัสมากเลยค่ะ
ใช่ครับ ทนายอั๋นเองก็ย้ำชัดเจนเลยว่ากกตฟันธงเรื่องหมอเกศกรณีใช้คำว่าศาสตราจารย์ทั้งในส่วนของคดีเลือกตั้งและคดีอาญาเลยนะครับ คือการใช้ตำแหน่งที่อาจไม่ถูกต้อง มันส่งผลกระทบถึงความน่าเชื่อถือและกระบวนการเลือกตั้งทั้งหมดอะ
แล้วกระบวนการหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อคะ เมื่อกกตมีมติออกมาแล้ว เรื่องนี้จะต้องไปถึงไหนต่อ
คือทนายอั๋นเนี่ยก็ ฝากถึงกกตเลยครับ ว่าขอให้ส่งเรื่องของแพทย์หญิงเกศกมลไปยังศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง ภายในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้เลยนะครับ เพราะว่าเขาได้รับคำวินิจฉัยจากกกตตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กรกฎาคมแล้ว คือเอกสารมาถึงมือเขาเรียบร้อย เขาจึงหวังว่าคดีนี้จะถูกส่งให้ศาลพิจารณาต่อในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้อย่างรวดเร็ว
เหมือนกับว่าทนายอั๋นเขาว่าอยากให้เรื่องนี้มันเดินหน้าไปอย่างรวดเร็วใช่ไหมคะ ไม่ต้องการให้มีการยืดเยื้อหรือล่าช้าออกไปอีก
ถูกต้องครับ เขาถึงกับประกาศเลยว่ามันหมดเวลาของเธอแล้ว คือคำวินิจฉัยส่งถึงเขาเรียบร้อยในฐานะคนร้อง ซึ่งตอนแรกเนี่ยทนายอั๋นเนี่ยเขาตั้งใจจะเอาเรื่องวุฒิการศึกษาปริญญาเอกของสวท่านในด้วยซ้ำไปครับ แต่สุดท้ายเขาก็ตัดสินใจไม่ยื่นเรื่องนั้น
อ๋อ มีประเด็นเรื่องปริญญาเอกด้วยเหรอคะ แสดงว่ามีการตรวจสอบในหลายประเด็นเลยสินะคะ
ใช่ครับ แต่สุดท้ายเขาก็บอกว่าแค่เรื่องการใช้คำว่าศาสตราจารย์เนี่ยก็ไม่เหลือแล้วสำหรับกกตที่จะพิจารณาคือมองว่าเพียงพอแล้วสำหรับการดำเนินคดีและการส่งเรื่องต่อไปยังศาลครับ
ฟังดูแล้วก็เป็นเรื่องที่สะเทือนวงการการเมืองและคุณสมบัติของผู้ดำรงตำแหน่งมาก ๆ เลยนะคะ เป็นบทเรียนสำคัญเลยทีเดียว
เป็นอย่างนั้นเลยครับ โดยเฉพาะเรื่องความน่าเชื่อถือของการใช้วุฒิหรือตำแหน่งทางวิชาการที่อาจส่งผลต่อการเลือกตั้งและภาพลักษณ์ของบุคลากรทางการเมือง แต่ในอีกมุมหนึ่งครับคือสวหมอเกศท่านนี้ไม่ได้เป็นแค่ประเด็นข่าวเรื่องคดีเท่านั้นนะครับ แต่ท่านยังเป็นสวที่มีบทบาทและมีข้อเสนอที่น่าสนใจในเรื่องอื่นๆด้วยเช่นกัน ที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบ
มีเรื่องอะไรอีกบ้างคะน่าสนใจจัง เพราะปกติเราจะได้ยินแต่ข่าวที่เกี่ยวข้องกับคดีความของท่าน
คือแพทย์หญิงเกศกมลในฐานะสมาชิกวุฒิสภาหมายเลข ศูนย์หนึ่งสาม จากกลุ่ม สิบเก้า จังหวัดเพชรบุรี ท่านเคยมีข้อหารือสำคัญเกี่ยวกับเรื่องที่ควรจะมีหน่วยงานหลักเข้ามาเป็นเจ้าภาพในการลบสื่อโซเชียลที่ไม่ปลอดภัยและไม่สร้างสรรค์ครับ ท่านมองเห็นปัญหาและอยากจะหาทางแก้ไข
อ๋อ ประเด็นเรื่องโซเชียลมีเดียนี่เองนะคะ เป็นปัญหาใหญ่ของสังคมตอนนี้เลยนะคะ ทุกวันนี้เราเจอข่าวปลอม ข้อมูลบิดเบือนเยอะมากจริง ๆ
ใช่ครับ ท่านชี้ให้เห็นว่าในปัจจุบันเนี่ยยังไม่มีองค์กรหรือหน่วยงานใดที่กำกับดูแลสื่อแบบครบวงจรอย่างจริงจัง เพราะมีการแยกหน้าที่กันทำงานอย่างเช่น กสทชเนี่ยดูแลสื่อมาตรฐานอย่างทีวีวิทยุโทรคมนาคม แต่กลับไม่สามารถเข้ามาดูแลสื่อออนไลน์ได้ ซึ่งเป็นช่องว่างที่สำคัญมากวะ
แล้วหน่วยงานอื่นอย่างกระทรวงดิจิทัลล่ะคะ เขาก็ดูแลสื่ออยู่บ้างไม่ใช่เหรอคะ
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ ดี เอ็น เนี่ยก็ดูแลสื่อในระบบอยู่เหมือนกัน แต่สวหมอเกศชี้ให้เห็นว่าสื่อมีสองรูปแบบคือ above the line หรือสื่อที่อยู่เหนือเส้น ที่มีกฎเกณฑ์ควบคุมดูแลอยู่แล้ว ซึ่งส่วนนี้ก็พอจัดการได้
แล้วอีกแบบหนึ่งคืออะไรคะที่มีปัญหาเยอะๆอยู่ตอนนี้
ก็คือ below the line หรือสื่อใต้เส้นครับ ก็คือพวกสื่อโซเชียลมีเดียที่เราใช้กันอย่างแพร่หลายนี่แหละครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram TikTok X YouTube ไปจนถึง Unlimited
ใช่เลยค่ะ สื่อเหล่านี้ได้รับความนิยมมากจริง ๆ แต่ก็เป็นแหล่งของข่าวปลอมข่าวลือ และการหมิ่นประมาทเยอะมากเลยนะคะ บางทีได้สร้างความเสียหายได้มากเลย
นั่นแหละครับ สวหมอเกตก็บอกว่าสื่อใต้เส้นเหล่านี้ ไม่มีการควบคุมใดๆ โดยเฉพาะข่าวลือ ข่าวปล่อย ทั้งหมดถูกส่งออกไปผ่านสื่อเหล่านี้ มีทั้งภาพและเนื้อหาหลายเรื่องที่ไม่ปลอดภัย ไม่สร้างสรรค์และหมิ่นประมาท ที่สำคัญคือมีผลต่อความมั่นคงของชาติด้วยครับ ซึ่งเป็นประเด็นที่น่ากังวลอย่างยิ่งครับ
ฟังดูแล้วเป็นเรื่องที่น่ากังวลมาก ๆ เลย แล้วสวหมอเกตท่านเสนอแนวทางแก้ไขยังไงบ้างคะ ที่จะมาจัดการกับปัญหาใหญ่ตรงนี้
ท่านมีข้อเสนอถึง สี่ ข้อหลักๆ เลยนะครับ ข้อแรกคือ สร้างองค์กรที่มีสมรรถนะสูง ที่สามารถตรวจสอบสื่อที่อันตรายและดำเนินคดีตามกฎหมายได้ คือให้มีหน่วยงานที่มีอำนาจและมีประสิทธิภาพจริง
อันนี้น่าสนใจนะคะ เพราะตอนนี้เหมือนไม่มีใครรับผิดชอบโดยตรงเลย หรือถ้ามีก็ยังไม่ครอบคลุมเท่าที่ควร
ๆ ข้อ สอง คือเสริมสร้างมูลค่าเพิ่มของสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ครับ คือไม่ใช่แค่ห้าม แต่ต้องส่งเสริมสิ่งดีๆด้วย และข้อ สาม คือเสริมสร้างความรู้เท่าทันสื่อ และเฝ้าระวังสื่อให้กับเด็กเยาวชน รวมถึงประชาชนทั่วไป และต้องมีช่องทางให้ร้องเรียนหรือรายงานสื่อที่ไม่ปลอดภัยเหล่านี้ได้ด้วยนะครับ เพื่อให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา
คือไม่ได้แค่ลงโทษแต่ต้องให้ความรู้และป้องกันด้วยใช่ไหมคะ เป็นแนวคิดที่ครบวงจรดีค่ะ
ถูกต้องเลยครับ และข้อที่ สี่ คือ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมพัฒนาเครือข่าย เพื่อการเข้าถึงและนำไปใช้ประโยชน์เชิงสังคมครับ คือการสร้างความร่วมมือจากหลายภาคส่วน
เป็นแนวทางที่ครอบคลุมดีนะคะ แต่ปัญหาใหญ่คือสื่อเหล่านี้มาจากต่างประเทศใช่ไหมคะ อย่างที่ทราบกันว่าแพลตฟอร์มใหญ่ ๆ มักจะมีสำนักงานแม่อยู่ต่างประเทศ
ใช่ครับ สวหมอเกศก็ชี้เห็นว่าสื่อที่สร้างปัญหาส่วนมากจะเป็น below the line และสำนักงานใหญ่ส่วนใหญ่จะอยู่ต่างประเทศทั้งหมด นั่นทำให้กระบวนการยับยั้งทำได้ยากครับ เพราะว่าการบังคับใช้กฎหมายมันอาจไม่ครอบคลุมถึงข้ามประเทศได้โดยตรง
แล้วจะทำยังไงดีคะ ถ้าต้นทางอยู่ต่างประเทศเราจะเข้าไปควบคุมได้ยังไง
ท่านเสนอว่าต้องมีหน่วยงานที่สามารถรายงานไปยังต้นทางเจ้าของแอปพลิเคชันได้โดยตรง และต้องมีข้อตกลงกันว่า ถ้ามีการรายงานจากหน่วยงานนี้แล้วต้องถูกถอดถอนห้ามเผยแพร่ทันที
เหมือนต้องมีข้อตกลงระดับสากลเลยสิคะ ต้องอาศัยความร่วมมือจากบริษัทต่างชาติด้วย
ประมาณนั้นเลยครับ แล้วถ้ามีการโต้แย้งเข้ามาก็ให้พิสูจน์กันจะได้ข้อสรุปถึงจะกลับมาเผยแพร่ได้อีกครั้ง สวหมอเกศมองว่าแนวทางแก้ไขปัญหาที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดคือการแก้ไขพระราชบัญญัติองค์กรจัดสรรคลื่น ความถี่ และกำกับการประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง โทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมครับ
คือการขยายบทบาทของหน่วยงานที่มีอยู่แล้ว ให้มาดูแลสื่อออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ ให้มีอำนาจและขอบเขตในการทำงานที่กว้างขึ้น
ใช่ครับ คือควรจะขยายบทบาทให้เข้ามาดูแลกำกับสื่อสังคมออนไลน์เหล่านี้ด้วย ซึ่งความคืบหน้าของเรื่องนี้ครับ ตอนนี้เป็นเพียงการเสนอแก้ไขร่างพระราชบัญญัติในสภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นนะครับ ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการทั้งหมด
ก็ยังดูในกระบวนการสินะคะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะผลักดันได้สำเร็จเมื่อไหร่
แม้ว่าในวุฒิสภาเองก็มีการศึกษาแนวทางนี้แล้ว แต่ท่านก็ย้ำว่าควรเร่งให้มีการดำเนินการ เพื่อให้มีหน่วยงานด้านกำกับสื่อสังคมออนไลน์ อย่างจริงจัง และประสานงานกับบริษัทเจ้าของแอปพลิเคชันโดยตรงในการหยุดยั้งสื่อที่มีปัญหาต่อสังคมและประเทศชาติครับ นี่คือสิ่งที่ท่านต้องการเห็น
ก็เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจนะคะ ทั้งประเด็นของสวหมอเกศที่กำลังเผชิญกับคดีความ ซึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ในขณะเดียวกัน ท่านก็มีความตั้งใจที่จะผลักดันเรื่องสำคัญของสังคมด้วย อย่างปัญหาโซเชียลมีเดียด้วย
ใช่ครับ เรื่องคดีความของสวหมอเกศก็คงต้องจับตาดูกันต่อไปว่าศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้ง จะพิจารณาอย่างไร และบทสรุปของคดีนี้จะเป็นอย่างไร ส่วนประเด็นเรื่องการกำกับดูแลสื่อออนไลน์ที่ท่านนำเสนอก็นับเป็นเรื่องที่สำคัญและเป็นความท้าทายที่สังคมไทยต้องเร่งแก้ไขจริงๆครับเป็นเรื่องที่เราทุกคนได้รับผลกระทบครับ
เห็นด้วยเลยค่ะ เป็นเรื่องที่เราทุกคนควรให้ความสนใจ และเป็นปัญหาที่ใกล้ตัวเรามากจริง ๆ ค่ะ
ครับและนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เรานำมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ
สำหรับวันนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป
เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ